สำนักบริหารและพัฒนาวิชาการ ตั้งอยู่ที่ อาคารพิมลกลกิจ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที การให้บริการหน่วยทะเบียนประวัติ จะให้บริการเกี่ยวกับการรายงานตัว การขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาใหม่ การเปลี่ยนชื่อ สกุล ยศ สถานภาพนักศึกษา ลาพักการศึกษา รักษาสถานภาพ ลาออก ตกออก พ้นสภาพ สำเร็จการศึกษา การให้บริการหน่วยงานบริการ จะให้บริการเกี่ยวกับการจัดทำทรานสคริปต์ หนังสือรับรองต่างๆ บัตรประจำตัวนักศึกษา ใบแปล ใบแทนปริญญาบัตร ตรวจสอบคุณวุฒิการศึกษา การขอเอกสารออนไลน์ การให้บริการขอเอกสารสำคัญทางการศึกษาออนไลน์ นักศึกษาสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ อาร์ อี จี ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วเลือกเมนูขอเอกสารออนไลน์ หากนักศึกษาต้องการพิมพ์ใบเสร็จออนไลน์ ให้นักศึกษาเลือกเมนู พิมพ์ใบเสร็จออนไลน์ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการลงทะเบียน นักศึกษาสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ เว็บไซต์ อาร์ อี จี ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงทะเบียนช้า ลงทะเบียนเพิ่ม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากนักศึกษาลงทะเบียนในช่วงลงทะเบียนช้า จะมีค่าปรับวันละ ห้าสิบ บาท แบบฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียน นักศึกษาสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ อาร์ อี จี ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และเว็บไซต์ ฟอร์ม ดอท จี เอส ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ข้อปฏิบัติในการลงทะเบียน ควรเปลี่ยนพาสเวิร์ดหลังจากเข้าใช้งานครั้งแรก ศึกษาหลักสูตรที่ตัวเองเข้าศึกษา ศึกษาวิชาที่ต้องการ อาจารย์ประจำวิชา กลุ่มเรียน ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา ศึกษาวิธีการลงทะเบียน เอกสารต่างๆ เว็บไซต์ต่างๆ ลงทะเบียนตามกำหนด ไม่ควรให้ผู้อื่นลงทะเบียนแทน ลงทะเบียนมากกว่าน้อยกว่าต้องขออนุมัติ ต้องไม่มีหนี้สินในระบบ ห้องสมุด หอพัก หรือเงินกู้ยืมฉุกเฉิน ชำระเงินตามกำหนดและตามใบแจ้งยอด ซึ่งนักศึกษาต้องตรวจสอบชื่อ นามสกุล และจำนวนเงิน เมื่อเลิกใช้งานในระบบแล้ว ควรล็อกเอาท์ออกจากระบบ ติดตามข่าวและประกาศต่างๆ ทางเว็บไซต์ สำนักบริหารและพัฒนาวิชาการ แต่งตั้งกรรมการวิชาการศึกษาอิสระและวิชาวิทยานิพนธ์ ถ้านักศึกษาจะลงทะเบียนวิชาการศึกษาอิสระและวิชาวิทยานิพนธ์นั้น นักศึกษาต้องเลือกรูปแบบการลงทะเบียนเป็นแบบ เอส ยู นักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษาให้แจ้งต่อสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการ ปัญหาที่พบในการลงทะเบียน ลงทะเบียนไม่ทัน จ่ายเงินไม่ทันตามกำหนด ถอนวิชาเรียนแล้วแต่ยังปรากฏในผลการลงทะเบียน โดนถอนวิชาเรียน ลงทะเบียนผิดกลุ่ม ผิดประเภท ไม่ผ่านเงื่อนไขของวิชา ตารางสอนหรือตารางสอบซ้ำซ้อน วิชาไม่ได้สำรองที่นั่ง ให้ผู้อื่นลงทะเบียนเรียนแทนแล้วลงผิด เมื่อลงทะเบียนไม่ได้ เข้าพาสเวิร์ดไม่ได้ ให้ติดต่องานบริการและทะเบียนการศึกษา วิชาเต็ม ไม่สำรองที่นั่ง ติดต่อคณะเจ้าของวิชา ไม่ทราบสาเหตุ ติดต่อหน่วยทะเบียนเรียน ข้ามระดับ ข้ามระบบ ติดต่องานบริการการศึกษาคณะ เวลาเรียน เวลาสอบซ้ำซ้อน ติดต่องานบริการการศึกษาคณะ หากนักศึกษาต้องการติดต่อสอบถามสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการเพิ่มเติม นักศึกษาสามารถส่งข้อความมายังเว็บไซต์ อาร์ อี จี ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วเลือกเมนูส่งข้อความ หรือทาง เฟซบุ๊ก อาร์ อี จี เค เค ยู หากนักศึกษามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการลงทะเบียนเพิ่มเติม นักศึกษาสามารถแอดไลน์มาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นการอธิบายขั้นตอนการลงทะเบียน ขั้นตอนการลงทะเบียนระดับบัณฑิตศึกษา นักศึกษาสามารถเข้าสู่เว็บไซต์การลงทะเบียนได้ที่ อาร์ อี จี ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วเลือกเมนูเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ให้นักศึกษากรอก Username และ Password ซึ่ง Username จะได้แก่รหัสนักศึกษา และ Password จะได้แก่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สำหรับนักศึกษาต่างชาติให้ใช้เลขที่หนังสือเดินทาง เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียน ให้นักศึกษาเลือกที่เมนู ลงทะเบียน ระบบจะแจ้งเตือนเงื่อนไขของการลงทะเบียน เมื่อนักศึกษาอ่านทำความเข้าใจแล้ว ให้นักศึกษากดเลือกลงทะเบียน จะปรากฏหน้าจอให้นักศึกษากรอกรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียน โดยนักศึกษาต้องระบุรหัสวิชาที่ต้องการลงทะเบียน เมื่อระบุรหัสวิชาที่ต้องการลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษาเลือกกลุ่มที่ต้องการลงทะเบียน และรูปแบบการศึกษาให้เรียบร้อย โดย เอ ยู หมายถึงไม่นับหน่วยกิต จี ดี สำหรับเกรดปกติ เอส ยู สำหรับวิชาวิทยานิพนธ์ หรือการศึกษาอิสระ เมื่อระบุรหัสวิชา กลุ่มเรียน และรูปแบบการศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษากดปุ่มบันทึกเพื่อทำการตรวจสอบการลงทะเบียน เมื่อระบุรหัสวิชา กลุ่มเรียน และรูปแบบการศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษากดปุ่มบันทึกเพื่อทำการตรวจสอบการลงทะเบียน ระบบจะปรากฏเมนู ยืนยันการลงทะเบียน หากนักศึกษามั่นใจในการลงทะเบียนแล้ว ให้นักศึกษากดยืนยันการลงทะเบียนอีกครั้ง นักศึกษาสามารถตรวจสอบรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียน โดยเลือกที่เมนู ผลการลงทะเบียน ระบบจะปรากฏผลการลงทะเบียนที่นักศึกษาได้ทำการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับขั้นตอนการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษา หลังจากที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษาคลิกที่สัญลักษณ์เครื่องพิมพ์ ระบบจะปรากฏใบแจ้งยอด โดยนักศึกษาสามารถพิมพ์ใบแจ้งยอด และนำไปชำระค่าธรรมเนียมการศึกษา ผ่านธนาคาร ไปรษณีย์ไทย เคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือโมบายแบงกิ้ง โดยรายละเอียดในใบแจ้งยอด จะระบุช่องทางการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษา หากนักศึกษาต้องการชำระผ่านโมบายแบงกิ้ง ให้นักศึกษาสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หรือบาร์โค้ด เมื่อนักศึกษาชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาแล้ว นักศึกษาสามารถตรวจสอบการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้ภายใน สอง วันทำการ หลังจากชำระค่าธรรมเนียมการศึกษา จบการนำเสนอ